พี่คือหน้ากากทักซิโดที่สุดแสนจะ taste ดี ช่วย ช่วย พี่แม่งโคตรเท่เลยว่ะน้องๆเฮ้ยนี่มันน้องเซรามูนนี่หว่าอยากจะ solo queue น้องเซรามูน แกเสร็จฉันแน่ อุ๊ยนี่ฉันกลายเป็นเซเลอร์มูนได้ยังไงกันครับเนี่ยแบบนี้ดิฉันต้องรีวิวเซเลอร์มูนแล้วสินะเอ้าแล้วทำไมนายกลายเป็น
เอรันดอร์
พ่อหนุ่มแท็กซิโดล่ะเท็ดดี้จัดเพราะฉะนั้นนายคนนี้ก็ต้องมารีวิวเอรันดอร์แล้วครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปสุ่มเซเลอร์มูนกันเลยส่วนเอรันดอร์ไม่ต้องสุ่มเธอซื้อได้เลย490คูปองตอนนี้ลดราคาอยู่ทำการสุ่ม10
ใช่ละ
ครั้งเพื่อตามหาเซเลอร์มูนเลยหวังว่าพระเจ้าจะไม่ลงทัณฑ์ดิฉันให้เกลือหรอกนะว้าวได้เซเลอร์มูนมา4ตัวเลย
โอ้
หู
ว้า
แต่เป็นอีโมจิหมดเลย
ว
<laughs> สุ่มไปอีกทีละก็ยังคงได้อีโมจิต่อไปเย้ฉันต้องกดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เซเลอร์มูนสินะกดไปจนกว่าคูปองจะสูญสิ้นเฮ้ย ไม่มีอะไร
คืออะไรอ่ะคุณได้รับของขวัญ
ได้พลังจากดวงจันทร์เหมือนเราแลกเกลือเป็นเกลือได้นะสำหรับ skin เซเลอร์มูนงั้นเราก็ทำการแลกเกลือเป็นเกลือต่อไปเลยค่ะ
<laughs>
อุ้ยได้มาอีกใบแล้ว ตอนนี้เราได้รางวัลจากการ์ดมาแล้ว2อันขาดอีก3อันดิฉันคิดว่าน่าจะได้เซเลอร์มูนเป็นอันสุดท้ายตามสูตรค่ะอาจารย์ รอบนี้จะได้เป็นอะไรนายว่าเราจะได้เซเลอร์มูนป่ะไม่ได้
ยัง
เหลืออีก2อันก็จะได้การันตีเซเลอร์มูนแล้วครับ2การันตีสุดท้าย
เธอก็จะต้องได้หีบก่อนแล้วก็ค่อยได้เซเลอร์มูน
ถูกต้องครับผมตามคอนเซปต์ความเกลือของราชาเกลือกายหงิด
อือหือ
มาละไพ่ใบนี้จะเป็น skin หรือไม่
ไม่ใช่เห็นไหมบอกแล้วมันต้องเป็นหีบก่อน
มันเป็นอย่างนั้นอยู่หรอ
ได้แล้วนั่นไง
มาแล้วครับผมศูนย์คูปองไปไม่ต่ำกว่า 5,000 ปองเย้
เย้ ว้าว
แตกต่างจากเรามะ skin เนี่ย
โคตรน่ารักเหมือนกันเลย
ใช่ไหมครับทุกคน
น่ารักเหมือนกันเลยอ่ะ
โอ้โหทุกคนพลังจากดวงจันทร์จริง skin สวยมากเราไปรีวิว skin เซเลอร์มูนคู่กับหนุ่มหล่อของเขาแท็กซิโดเลย ตัวแทนจากดวงจันทร์จะลงทันเก่งจ้า
มันใช่ท่านี้เหรอ
ขอโทษนะครับเพื่อนๆขออนุญาตนิดนึงนะเพื่อนๆดูเซเลอร์มูนเวอร์ชันนี้ดิขนหน้าแข้งคือแบบลืมๆอ่ะ โอ้โหและเพื่อนดูครับเตี่ยวเซียนฮีโร่ที่ถูก buff มีลูกศรขึ้นอยู่บนหัวตัวเดียวใน mage เลยเห็นไหมมันคือฮีโร่ที่ถูก
อ๋อ
buff นี่มันอยู่ในการคำนวณของ GM ครับทุกคน buff มาขาย skin เน่
ว้า
ตัวแทนจากดวงจันทร์อีกสักรอบมาทุกคนให้ผมโพสท่าอีกสักรอบมะ ว้าวเรามีน้องอลิสด้วยน้องจิบิมูน
อุ้ยน่ารัก
น้องชื่อจิบิมูนเป็นแก๊งเซเลอร์มูน3ตัวบาทนะครับทุกคนกายหงิด10
สาม
บาทส่วนที่เหลือติดลบเลยเหลือ3ตัวบาท
สามตัวบาทจริงเหรอเมื่อกี้ดูสุ่มไปหลายบาทอยู่
เออว่ะ
ไม่น่าใช่สามตัวบาท
แค่ตัวผมตัวเดียวก็น่าจะหลายพันแล้วนะครับทุกคนนี่แน่โดนพลังแข่งเซเลอร์มูน flicker โยกแล้วครับสำหรับนาตาเย่เราก็เดินลงล่างไปเลยครับผม
เซเลอร์มูนฟิกเกอร์โย
แล้วจากนั้นกายหงิดก็แข็งดักหน้าโดนแข็งตายตายไม่ตายเร็วมันไม่มี flicker แล้วหวดเรียบร้อย solo kill ครับผม first blood ตั้งแต่ต้นเกม solo kill พ่องมันในจิบีบูนเก่า แล้วจังหวะนี้เดินขึ้นบนเลยครับอลิส buff ก่อให้แล้วเรากลุ่มบัตเตอร์ไฟได้นะเรากลุ่มบัตเตอร์ไฟได้นะผลได้ผลได้มันนี่ mage ช่วยนี่ mage ช่วย ตอดไปหนึ่งทีตอดไปหนึ่งยกตอดไปหนึ่งยกเราเวทคลิปตัวเล็กต่อเราเวทคลิปตัวเล็กต่อแล้วเดี๋ยวเราแข็งดังเลยครับบัตเตอร์ไฟจะมาโดนแข็งโป้งเรียบร้อยเอ็กซ์ตรีมเนสเล่ไม่ได้จ่ายไม่พูดถึงดีกว่าตัดออกแล้วกันลำลำลำเอรันดอร์อิงมาลำโกโก้แต่มันมาสี่อิงถอยมาก่อนอิงมันถอยมาก่อน
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอเคปึ๊บ ไม่มีใครตายไม่มีใครตายใจเย็นใจเย็นใจเย็นวันนี้เราโซนทำ damage ได้อย่างสวยงามมากๆเปิดสวยมากครับสำหรับเซเลอร์มูนกับจีบีแมนของกายหงิดจังหวะนี้เราอาจจะเข้าเวทบูได้ต่อบัตไม่มีเลือดบัตไม่มีเลือดเข้ามาเข้ามาเข้ามาเฮ้ย flicker โยก flicker โยกดูช่องไหนมาเฮ้ยดูช่องไหนมาลิกเตอร์โอ้โห flicker ท่านี้ไม่ได้ดูช่องกายหงิดมานะครับเวทค่ะ ไม่ให้ดิฉันนางลิกเตอร์นางตัวดีเองใช้ mana หรออูกายหงิดแข่งแม่นเกินนี่เกมแรกของวันนะครับผมสุ่ม skin ปุ๊บเล่นปั๊บแต่ว่าแข่งแบบแข่ง rate 100%จีบีมูนไม่อยู่กับฉันก็ตายสิอุ้ยทักซิโดเอาจัดโอ้พ่อหนุ่ม
ธรรมดา
taste ดีหนองอิงอิง
หนองอิงอิงเหรอ
ยังไงเทวนัทลงมาถึงนี่เลยเหรออยากเป็นเศรษฐีเหรออุ้ยโดนเปิด skill ตี แข่งโซนครับอันนี้เขาเรียกว่าแข่งโซนครับแข่งโซนโอเคแข่งโซน ตอนนี้ก็อยากโชว์ ulti ให้คุณผู้ชมดูอ่ะขออนุญาต ulti ครับทุกคนพลังจากดวงจันทร์โอ้โหโคตรสวยทุกคนดูดิวิ่งวามวิ่งวามวิ่งเพื่อซิลอยู่ขวาผมซิลต้องการที่จะขี่หัวน้องเซเลอร์มูนขึ้นมาขี่สิเดี๋ยวเซเลอร์มูนจะลงทันพวกแกเองแข่งครับผม ulti มันหมดจะพอดีปึ๊บเรียบร้อยโดน ulti อลิสตายตีมันตัวแตกโอ้โหนาตายาเรื่องการหงิด stomp รัวๆกระทืบจนเละ ว่าไงบัตเตอร์ไฟกลัวกลัวนี่บัตเตอร์ไฟหย่องแล้วนะครับหย่องแล้วหย่องแล้วเวทตัวเล็กได้ไหม ไปเวทบูเรือเวทบูเรือเวทบูเรือเวทบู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  วิวิบัตเตอร์ไฟเฮาจัดบัตเตอร์ไฟเฮาจัดแข็ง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  ulti ไอ้ mana หมด mana กูหมดแต่ไม่เป็นไร
แต่ละ
ulti แล้วลำลำลำมาทั้งวันโตโรที่ว่าอื่นก็ไม่รอดโตโรที่ว่าอื่นก็ไม่รอดเอาอีกเอาอีกไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้แค้นให้น้องอิงแก้แค้นน้องอิงแก้แค้นให้น้องอิงด้วยการตีธรรมดาเอาไม้เซเลอร์มูนหวดเลยครับผมคาถาหวดหัวแตกจังหวะนี้ลิกเตอร์ไปตีบูให้มันรู้ใจไงงี้แต่รอบนี้ฉันขอนะขอ
อ้าวตาย
buff นะขอบคุณ งัดโอเคงัดดิงัดงัดเอามึงงัดตัวนั้นซะงั้น ไม่เป็นไรแข่งให้ ตอนนี้ก็อีกกำลังโดนบักซิลขี่หัวปุ๊บระเบิดดิจิตอลครับผมอุ้ยซิลระเบิดด้วยซิลระเบิดด้วยซิลระเบิดด้วย
ถ้าเป็นอย่างนี้ข้าก็จะฆ่าเจ้าซะ
ตอนนี้กายหงิดไปเกิดแต่กายหงิดสวนกายหงิดสวนกายหงิดสวนไง combo กับเท็กซิโดหนุ่มหล่อ taste ดีครับผมเฮ้ยภาพในเกมค้างยังวะผมเมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นช็อตสวนสุดเท่ผมนะครับผมสวนได้แบบโคตรเฟี้ยวแต่ภาพในเกมตอนค้างเฮ้ยเอฟเฟกต์วาร์ปบินกับบอโคตรเท่ ได้เลยเทวนาน่ะ
ได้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 
โอเคเทวนาเลือกที่จะเดินกลับไปมอบกายหงิดขออนุญาตแข่งครับผมโอเคโดนแข่งไปหนึ่งแล้วก็แข่งเบิ้ลต่อมาหน่อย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 โอ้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 กายหงิดลอยเป็นลูกชิ้นโอเด้งเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กายหงิดกลัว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 กลัวทำไมล่ะโตทำไมล่ะโตโร่อยากแช่แข็งเหรอโตโร่โตโร่แตกตีป้อมเลยแท็กซิโดได้หนึ่งป้อมแน่นอนค่ะ เอาเทลเอาเทล แข็งดักแข็งดัก
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ
แข็งดักแต่ว่ามันดันโดนจริงมันดันโดนจริงเรียบร้อย solo queue กับการยิง channel solo queue แต่แป้งมันลาดไอเอลิสไอเด็กเวนโอ้โห damage ไป 92% แต่ว่าลิสเอาน้อยหน่ามาปาใส่หัวมันลัดช็อตผม
ยกให้กระหงิดไปเลย
แต่บัตเตอร์ไฟไปแดกแล้วครับ
เอ้า
ฆ่ามันไหมฆ่าไหมที่ฉันแข่งได้แต่มันมาถึง2ตัวมันมาถึง2ตัวแล้วกันอีกแข่งใจยังไม่ flicker ulti มาแล้ว ulti เลยละกัน flicker เข้าควบคุมครับผม
ละ
solo queue เฮ้ยช่วยด้วย
เพื่อนหนีหมดละ
รอ
วิซิวซิวทำอะไรอ่ะ
มันจะขี่หัวเธอแต่ว่าโดนยิงเคาน์เตอร์แข็งแบบดิจิตอลนึกว่าโปรเพลเยอร์สมแล้วนะครับที่เคยแข่ง
แข่งอะไร แข่งโดนเธอดิ
<laughs> แข็งอัด
ในฐานะตัวแทนแห่งดวงจันทร์ ฉันจะลงทัณฑ์แกเอง
ตายตาย solo double kill solo double kill โอ้โหพลังจากดวงจันทร์ของกายนี่มันอันตรายไปมุ้ยนี่ แล้วก็ลิกเตอร์ตามไปเก็บโตโร่วัวค้างให้ต่อ ขออนุญาตแข่งครับโดนอีกแล้วโอ้แข่งของกายมันแม่นไปมุ้ยมันแม่นไปมุ้ยอ่ะแต่ไม่ตุยอ่ะ
รอเธอแข่งก่อน
นี่ครับเราอยู่กัน3ตัวบาทแล้วนะครับ3ตัวบาทเราอยู่กันครบแล้วรอเราแข็งแล้วจากนั้นเธอก็จัด โอเคเราแข่งแล้วเธอจัดเราแข่งแล้วเธอจัดเราแข่งแล้วเธอจัดเรา ulti เรา ulti เรา ulti เราล้ำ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 จนตายหมดครับผม โอ้ยซิลก็ล้ำกูกูก็ตายโอเค เฮ้ยยังไงครับช็อตนี้มาแล้วสับบินโอ้โห taste ดีจัดครับน้อง
ธรรมดาเนาะ บับแบบไปเกิด
กางอีกขอเกิดก่อนแล้วกันเธอดูท่าวาร์ปเราดิ
โอเคแบบสวยจัด
เฟียวมาเฟียวมา
สวยเลยอะ
นี่ครับตัวแทนจากดวงจันทร์
ขอบูก่อน
แข่งโดนโตโร่โตโร่เป็นไอติมแล้วโตโร่เป็นไอติมโตโร่ก็ง่วงได้ครับทุกคนโอ้โห solo queue โตโร่แบบตึงๆเอ้ยโอ้ทุกคนผมลืมสิ่งหนึ่งว่ะลืมเอาป้ายคิวมาใส่ทุกคนไม่งั้นชื่อผมจะประกาศเป็นเซเลอร์มูนเลยนะแล้วก็ปุ่มโจมตีธรรมดาด้วยเสียดายมากครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปรีวิวตอนจบเกมให้นะครับทุกคนตอนนี้อีกฝั่งไม่กล้าเข้ามาเคลียร์ creep นะครับเพราะระยะน้ำแข็งของกายหงิดมันไกลและกว้างมากๆอุ๊ย มาปุ๊บไอ้นี่มัน flicker ใส่กูเลยว่ะ เอ้ากูโดนฉีดจนตัวแตกเก็บ flicker ไปใช้เกมหน้าหรอกายหงิด
พอไม่มีไกหงิดแล้วก็รู้สึกหลงทาง
เจอยัง
ยังไม่เจอ
รอกายหงิดเกิดแป๊บแล้วเธอจะไม่หลงทางอีกต่อไปจะหลงผิดแทน
เอ้า
ตอนนี้กายหงิดไม่ไหวแล้วครับกายหงิดจะ flicker ใส่ครับผม
เงียบใจเย็น
กายหงิดเข้าไปแข่งแล้วครับผมตายครับผมโดยที่ไม่ต้อง ulti ไหวครับไหวครับไม่ต้องตื่นเต้นครับ ตามพี่มาครับตามพี่มาครับเราจะไปเก็บผีเสื้อครับผมเราไปจับผีเสื้อที่มันหลุดออกมาจากกรงไปครับ
เจ็บผีเสื้อ
ถูกต้องครับผม
อ๋อ butterfly
ใช่ละน้องเนยจังหวะนี้น้องเนยได้กำลัง warp อยู่นะครับแต่กายหงิดมี ตาทิพย์เรียบร้อยครับขัด warp เรียบร้อย โอ้โหกูนี่มันเทพจริงๆโดนไปดิครับน้องบัสปีกหักไปเมื่อกี้บัสน่าจะแบบอีกแบบประมาณนี้ทุกคนอีกเสี้ยวหนึ่งก็น่าจะ warp เสร็จแล้ว รู้มากเกิน
รู้มากจริง
ขออนุญาตท่านหนึ่งต่อครับผมแต่เหมือนจะไม่ใช่ต่อครับเพราะเลือดลดเป็นคอเป็นแข้ง ไอ้นี่ฉีดอีกแล้วครับหวังว่ามุกเลือดมาใช้กับการหยิบได้หรอครับผมขออนุญาตฆ่าเลยละกันครับหมั่นไส้ครับแก้แค้นครับแข่งช่วยเพื่อนครับผมแข่งช่วยเพื่อนครับโตโร่กลายเป็นไอติมแล้วครับผมโตโร่ไอติมแช่แข็งไอ้นี่ซิลจะมาขี่หัวกันหยิด ผ่านศพเมียพี่ไปก่อนละกันนะ
อุ้ย <laughs> ก็ให้เราตายก่อน
<laughs>
แปลกๆละ
ฮึบแข่งโดนปุ๊บจัดการมันโอ้โหเท็ดดี้ combo เอลันดอร์ทักซิโดเซรามูนโอ้โหแข่งโดนซิลไม่โดนเสียงดังไว้ก่อนเพื่อนจะได้ตาม
<laughs>
โตโร่ตัวนี้เน้นใส่นะครับเป็นไอติมไปซะกายหงิดต้องโซนดีๆครับเฮามาไม่ได้ละซิลมันพร้อมที่จะเซตกายหงิด flicker ใส่ปึ๊บอุ้ยมันก็ flicker เหมือนกันเอาเลือกอุ้ยแต่มัน flicker ไป2ตัวโอ้โหฮาคิราชาของไก่นี่มันรุนแรงยิ่งนัก แค่กายหงิดโผล่หน้ามาอีกฝั่งก็เสีย flicker กันแบบระนาวระนาด มันต้องอะไรในระนาดปะ
นั่นนี่แล้วนะ
<laughs> ซิลจะขี่ทางซ้ายขี่จะขี่ทางซ้ายระวัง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 
ไหนไหนซิลไหนซิล มา นี่ตัวนี้ของเรานะ
เอาเลยเอาเลยแบ่งกันคนละตัว ตายครับตายครับเข้าเลยครับเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับรอโตโร่ยกกันครับกันอีกค่อย ulti แต่ตรงนี้น่าไม่ต้อง ulti แล้วก็ได้มั้งครับผมแตกหมดครับ จัดการมาเลยครับพ่อหนุ่มเอรันดอร์เขาบอกครับเขาบอกครับหญิงทำได้เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปไอ้ตัวผู้หญิงได้ปะตัวผู้หญิงได้ปะวะ โอเคเกือบตายโง่
<laughs>
เลือดเหลือนิดเดียวครับผมแต่บัตเตอร์ไฟจะไม่สามารถต้านทานอะไรกายหงิดได้
บัตเตอร์ไฟอ่ะ
Very good
เหนื่อย
อันนี้เขาเรียกว่าล่อซื้อเพื่อให้บัตเตอร์ไฟหิวมาฆ่าผมแล้วจากนั้นเราก็จะมี vanguard มาพร้อมกับเพื่อนของเราพอดีก็จะสามารถจบบ้านได้ทันทีครับผมทุกอย่างก็อยู่ในการคำนวณของผมตั้งแต่เดินออกไปโง่ๆเมื่อกี้แล้วครับผมจริงๆผมไม่ได้โง่ครับผมคำนวณไปแล้วจบเกมครับผม
โอเคจบเลยนะ เย่
Very good
ยอด
แม้ตอน victory ยังมีภาพแบบตัดนิดนึงก็ก่อนที่จะจากลาไปในวันนี้ครับทุกคนผมต้องมีสิ่งหนึ่งที่จะโชว์ให้เพื่อนดูก่อนก็คือป้ายขึ้นคิวกับปุ่มโจมตีที่ผมได้มาจากการสุ่มเกลือหลายพันคูปองว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ก็พอดีรีบไปหน่อยครับไปกินข้าวเที่ยงวันปุ๊บเราก็ซัดกันเลยและคลิปก็จะลงในอีก 4-5 ชั่วโมงให้หลังนี่ผมลืมใช้เลยส่วนนี้ป้ายประกาศครับ มาขออภัยด้วยครับเมื่อกี้เราลืมรีวิวครับผมแน่ปุ่มตีธรรมดาจะเป็นพระจันทร์นะครับพอผมใช้สิ่งนั้นมาเดี๋ยวขอลองคิวหน่อยนะครับผมตอนนี้เซเลอร์มูนกำลังจะโดนบอทค่ะ
เราชอบปุ่มเคลื่อนที่เธอน่ารักจัง
ใช่ ดูครับป้ายคิว ว้าวมันจะมีขึ้นแบบนี้นะครับถ้าเกิดผมเปิดไอ้ฟังก์ชันผมนี้ตั้งแต่แรก
ไหนขอดูหน่อย
ได้เลยเข้ามาสิ เป็นไงครับผมสวยจัดครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งมาทำการ channel นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้เซเลอร์มูนขอกระพือปีกไปแล้วจ้ะ
อืมตีมาก
โทษ <laughs> แล้วเจอกันครับ